เอาละครับผมวันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผมอยู่ช่อง TheStudioFR นะครับผมและในวันนี้จะมีเกม Watch Dogs Legion อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้จากที่คลิปที่แล้วนะที่ผมได้ บอกไว้ว่าเรายังเหลืออีกหน้ากากหนึ่งนะนั่นคือหน้ากากมิกกี้เมาส์นะครับผมก็คือวันนี้เราจะมาหาหน้ากากมิกกี้เมาส์กันนั่นเองนะครับผมซึ่งในการหาหน้ากากมิกกี้เมาส์มันก็จะอาจจะต้องแบบ มันอาจจะมีภารกิจหนึ่งที่เราต้องไปทำก่อนนะครับผมถึงจะได้รับหน้ากากมิกกี้เมาส์นะ ซึ่ง ก็ผมก็ไม่แน่ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเราไม่ไปทำภารกิจนั้นอะแล้วเราจะมาเอาหน้ากากมิกกี้เมาส์ได้หรือเปล่านะครับผมมาก็เดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่เราต้องทำก่อนมารับหน้ากากนะครับผม โดยภารกิจที่เราไปทำนะว่ามันก็คือภารกิจนี้นะครับผมภารกิจที่เนี่ยเป็น ที่เราต้องทำปลดล็อกตัวละครพิเศษนะครับผมก็คือเราต้องมาทำภารกิจนี้ก่อน แล้วเราจะรู้ถึงห้องลับนะครับผมห้องลับที่มันอยู่ใต้ดินนะ อ่ะเราก็มาถึงกันที่ที่เราต้องทำภารกิจแล้วครับผมก็คือมันคือที่นี่นะที่เรามาเอาหน้ากากถ้าใครยังจำได้ ก็คือที่ที่เรามาเอาหน้ากากชิ้นแรกนะครับผมไอ้หน้ากากอะไรครับผมก็ลืมแล้ว <laughs> ที่หน้ากากมันอยู่ใต้กองขยะตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันก็จะมี ห้องเป็น
You know, when I was a boy, I used to come here with my old man.
ห้องลับอยู่ มันไม่ได้เชิงว่าห้องลับมันจะมีห้องอยู่ด้านขวามือนะถ้าเราเข้ามานี่ก็คือห้องตรงนี้นั่นเองก็คือเราต้องไปแฮ็กไอ้กล่องไฟใช่ปะมันคือกล่องไฟปะข้างในนะครับผมเราต้องไปแฮ็กกล่องไฟข้างในนะแต่ก่อนก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดห้องให้ได้ก่อนก็คือหากุญแจครับผมก็แฮ็กโดรนไอ้ตัวนี้ไปก็ได้นะ ให้มันบินขึ้นไปนะครับผม เออก็ ห้องกุญแจมันจะอยู่ตรงนี้นะโอเค เราต้องออกมาทางไหน นี่อ๋ออันนี้น่าจะเข้าตรงทางขวาตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้มีเงินให้เก็บนิดนึงนะให้เก็บไปก็ได้นะครับผม นี่แล้วก็นี่มาเก็บกุญแจตรงนี้ ปึ๊บก็ไม่เชิงว่าเก็บเป็นการแฮ็กกุญแจนะครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมเราก็เปิดห้องได้แล้วนะ
Look at that, a safe house. A bit like ours, too.
เอาผม แล้วจากนั้นนะผมมันจะพาเรามาโผล่ห้องลับที่นึงนะผม
What are the odds that someone from the original DedSec made it out of Albion's clutches and wound up here?
ที่มันอยู่ ที่ไหนก็ไม่รู้นะโดยจะเห็น หน้ากากนะผมนี่ อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็น
Doubtful.
กล่องๆอยู่ข้าง
They would have attempted contact by now.
ล่างอันนั้นคือหน้ากาก มิกกี้เมาส์ที่เราจะเอานะ
This is someone else.
ครับผม
Of interest to Albion, apparently.
มา
You better search the place.
จาก นั้นนะ เราก็โดยไอ้ภารกิจในห้องนี้ไหมเราทำนะคือเราต้องแฮ็กไอ้พวกกล่องคอมพิวเตอร์เนี่ยทั้งหมดนะแฮ็กไอ้มันจะมีประมาณ ห้าหก กล่องอ่ะคือเราต้องแฮ็กทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วมันก็จะจบภารกิจนะครับผม
Locked. Whatever this console is hiding, it'll stay hidden. That's a start, but I'll need more. Search the other computers. That's almost done it. Just a little bit more now. Keep looking. Got the password. Now get back to the console and let's see what it's hiding.
อ่ะนี่ครับผมพอเราแฮ็กเสร็จ
I've wiped the data and shored up their security to keep whoever's hiding out here safe from Albion.
แล้วนะครับผมมันก็ จะ เราเราก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมกันก็คือ ก็
Least we can do for touching all their stuff.
นั่นแหละก็ คือว่าภารกิจเสร็จแล้วครับผม อันนี้เราก็จะ
Find anything interesting, Bagley?
อยู่ถึงตัวตนของห้องลับที่เรา
Albion surveillance records, stolen, I assume, for a number of popular online influencers, all staunchly anti-Albion.
จะไปเอาหน้ากากมิกกี้เมาส์นะ ครับผม ก็ สิ่งที่จะทำต่อไปก็ คือ รอเวลาครับผมก็คือรอเป็นช่วงเวลา ตีสองนะเพื่อ
That's worrisome.
ที่ให้ห้องลับจะเปิดนะครับผมแล้วเราจะเอา
They're all set to be rehabilitated, which definitely means they're about to have jumper cables strapped to their peridia.
เข้าไปในห้องลับได้นะครับ ผม ก็คือจุดที่
Best get moving.
เราจะต้องมารอห้องลับนะเราก็มาอยู่ไอ้ตรงแถวๆนี้นะครับผมแถวๆที่ผมอยู่เลยนะ ก็มันจะมีเป็น เป็นห้องไปทางขวามือนะครับผมก็นี่เดี๋ยวเราก็จะเห็นตามที่อยู่ในคลิปเลยนะก็พอมาถึงออกมาจากไอ้ที่เราไปแฮ็กแล้วนะก็วิ่งเข้าซอยมาครับผมซ้ายมือนะแล้วก็วิ่งมาทางขวานะครับผม นี่ก็จะเป็นเห็นปะจะเป็นเนี่ยไอ้ตรงทางที่ผมวิ่งตรงมาเนี่ยตรงเนี้ย เออเนี่ยจะสังเกตว่ามันอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเราต้องวิ่งเข้าไปตรงทางนี้นะเนี่ย แล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยครับผมมันจะมีห้องลับอยู่ด้านข้างนะแต่คือเราต้องรอเวลาตีสองครับผมก็เดี๋ยวเราจะตัดเวลาไปตอนตีสองเลยดีกว่าครับผมไป อ่ะเอาละครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองนะดูจากสังเกตจากนาฬิกาด้านซ้ายมือของผมนะครับผมก็นี่เห็นปะห้องลับมันก็จะเปิดแล้วเราก็กด E ในการเปิดเข้าไปในห้องลับกันเลยนะครับผม มันก็จะเป็นโหลดฉาก cutscene เพราะว่าเกมนี้มันมันไม่ได้ทำแบบไม่มีโหลดฉากครับผมนี่เราก็จะมาอยู่ห้องลับกันนะที่เราเห็นจากในกล้องวงจรปิดที่เราแฮ็กกันมานะครับผม นี่ก็มีห้องที่มันมีตุ๊กตาอะไรเยอะเนี่ยมันเหมือนปาร์ตี้ครับผมเป็นปาร์ตี้ตุ๊กตาหรือเปล่า เออนั่นแหละนะครับเราก็วิ่งไปตรงที่ชั้นที่เราเห็นนะนี่ไงกล่องเห็นปะ มีกล่องอยู่นี่ครับผมแล้วก็กด E เก็บมานี่เราก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมหน้ากากมิกกี้เมาส์ของเรานะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปชมความเท่ของหน้ากากอันนี้กันเลย กว่าจะได้มาคือมันยากลำบากกว่าทุกหน้ากากเลยนะหน้ากากนี้ <laughs> ไป อ่ะครับผมและนี่ก็คือหน้ากากมิกกี้เมาส์สุดเท่ของเรานะครับผมก็ ยังไงอะ มีธีมแบบไซไฟหน่อยเหมือนแบบ มันมันมันคือหนูอะ <laughs> แล้วผมว่ามันแบบมันเหมือนมิกกี้เมาส์นะผมก็เลยขอเรียกว่าหน้ากากมิกกี้เมาส์แล้วกันโอเคไหม ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมก็คือเป็นคลิปสั้นๆนะมาสอนจากต่อจาก part ที่แล้วนะคือสอนหาหน้ากากนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมในคลิปหน้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมขอบคุณที่รับชมครับ